เดี๋ยวเรามาทำน้ำปลากวนหรือว่าน้ำปลาดองที่เราจะเอาไว้ดองพวกทะเลดองกันเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ วันนี้ต่ายใช้เป็นทิพรสนะคะ น้ำปลาใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือว่า สิบ ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หรือประมาณสัก แปด ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำกระเทียมดองเนี่ย ห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่าประมาณสัก สาม ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่านะคะ สามร้อย มิลลิลิตร หรือประมาณสัก ยี่สิบ ช้อนโต๊ะค่ะ เราเคี่ยวน้ำปลานะคะ ให้หอมดีเลยค่ะ ให้น้ำตาลละลายดีเลย เสร็จแล้วเราก็พอค่ะ พักไว้ให้เย็น แล้วก็ตัดหัวเลยค่ะ ไว้ห่างไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็เอาขี้ออกนะคะ เส้นๆ เดี๋ยวเราจะมาล้างกุ้งล้างปูกันนะคะ ล้างน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะล้างทั้งกุ้งทั้งปูเลยแล้วกัน ต่ายใช้โซดานะคะ ผสมเกลือนิดนึง อ่ะ เราก็เอากุ้งเอาปูนะคะ ลงไปล้าง เรามีปูด้วยเราก็เลยเอาปูลงไปล้างด้วยนะคะ ใช้โซดาล้างนะคะ เนื้อกุ้งมันก็จะได้แบบกรอบขึ้นเด้งขึ้นค่ะ ทิ้งไปนะคะน้ำ อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างโซดาเปล่าๆค่ะ อีกสักรอบหนึ่ง อันนี้สำหรับคนที่ทำกินเองนะ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ อืม แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ สัก สองสาม นาที ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดองกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต่ายจะใส่พวกต้นหอมผักชีลงไปใต้ล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะได้แบบรสชาติเนี่ยมันจะได้แบบนัวเข้าไปกับ ตัวน้ำอะค่ะ ถ้วยละหยิบมือค่ะ พริก เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็แล้วแต่ชอบเลย ก็ใส่ไปเลย ก็ปูม้าค่ะ เราก็เอาน้ำปลามาดองเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยพริกตกแต่งนิดนึงนะคะ ต้นหอมค่ะ กระเทียมค่ะ เราก็จะเพิ่มด้วยงาขาวคั่วนะคะ นิดหน่อย ต้นหอม แล้วแต่นะคะ บางคนก็ใส่ต้นหอมอย่างเดียว บางคนก็ใส่ผักชีอย่างเดียวนะคะ แล้วแต่ชอบเลย กระเทียมค่ะ งาขาวค่ะ พริก เราก็เอามาเข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะ ปิดฝาอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ดองนานข้ามวันก็แบบว่าซึมเข้าไปในเนื้อแบบเค็มมาก ถ้าใครชอบก็ข้ามวันเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ชอบเค็มมากนะคะ ก็ดองสัก หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงก็พอ กำลังดี สายเค็มไม่ควรพลาด อืม